ครับวันนี้ เดี๋ยวลุงจงจะมาคุยเรื่อง มาเล่าเรื่องเล่าเรื่อง พระรอดนะครับ พระรอดพระรอด พระรอดลำพูน ซึ่งเชื่อกันว่าอายุการสร้างนี่ หนึ่งพันสามร้อย ปีนะครับ ลุงจงก็เชื่อว่าตัวเองมี <laughs> เชื่อว่าตัวเองมีอยู่นะครับเชื่อว่าลุงจงน่ะมีอยู่ มีพระรอดลำพูนองค์หนึ่งแล้วก็พระบางลำพูน องค์หนึ่งนะครับ ที่สวยๆนะครับ ที่กล้าท้าพิสูจน์ได้ว่า แข็งแกร่งอายุน่าจะถึง หนึ่งพันสามร้อย ปีนะครับ ทำไมถึงเชื่อว่า อา อายุน่าจะถึง หนึ่งพันสามร้อย ปี เพราะลุงจงเชื่อว่าความแข็งแกร่งของเขา น่าจะถึงนะครับ ลุงจงเองก็เคยทำคลิปไปแล้ว รีวิวไปแล้วเนาะ แต่ไม่ได้รีวิว ตอนที่ลุงจงพิสูจน์ใช้กรีด ฝา กล่องสแตนเลสนะครับ แต่ลุงจง ไปดูตลาด ถามว่ามีไหมพระรอดลำพูนก็มีนะครับเดี๋ยวลุงจงเดี๋ยวลุงจงพาไปดูว่าที่ตลาดที่แผงพระตามตลาดมีไหมพระรอดลำพูน ไปดูครับ วันนี้ลุงจงก็ได้มาเดินที่ตลาดนัดนะครับก็เลยพา เพื่อนๆมาชมพระ เดี๋ยววันนี้จะพาชม เป็นพระรอดนะครับ ว่าพระรอดในตลาดหน้าตาเนื้อหาสาระรูปทรงองค์เอวเป็นยังไง เดี๋ยวลุงจงก็จะพาไปดูนะครับมีหลายองค์นะครับ เรามาดูองค์แรกกันเลย อันนี้องค์แรกนะครับ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับก็ จะเรียกขานได้ว่าเป็นพระรอดเนื้อดำนะครับน่าจะเรียกได้เนาะ ประมาณนั้นครับ องค์ที่หนึ่ง อันนี้องค์ที่สองครับเนื้อแดง ก็มีปงมีปีกมีลายนิ้วมือ แต่ถ้าส่องกันใกล้ๆแล้วก็เนื้อหาก็ไม่แข็งแกร่งนะครับเป็นเนื้อจะใหม่ๆนุ่มๆนะครับเนื้อใหม่นะครับ องค์ที่สองนะครับ ส่วนนี้องค์ที่สามครับ องค์นี้ก็ดูจะแกร่งอยู่นะครับแต่ ก็มันก็แล้วแต่มุมมองของแต่ละบุคคลเนาะ ว่าใครจะชอบลักษณะยังไงเนื้อหายังไง ความสวยความความชัดเจนยังไงเนาะ อันนี้อีกองค์หนึ่งครับ ลุงจงมี พาชมหลายองค์นะครับแต่ก็ไม่ได้โฟกัสหรือว่าไม่ได้ใส่กล้องลงขยายลงกล้องให้ดูนะครับ เอาดูเป็นเรื่องราวเฉยๆนะครับดูเป็นเรื่องเป็นราวเฉยๆนี่อีกองค์หนึ่งครับ ครับก็พาดูหลายองค์อยู่เนาะ แต่ก็ ความสวยงามของแต่ละองค์ก็แตกต่างกันไปนะครับเนื้อหาก็แตกต่างกันไปสีสันก็แตกต่างกันไป ตามแผงพระก็แล้วแต่บุคคล ที่ผ่านไปผ่านมาบุคคลที่ชื่นชอบนิยมชมชอบก็ว่ากันไปนะครับ ส่วนของลุงของลุงจงที่มีลุงจงที่บอกว่าที่ลุงจงบอกว่าเนื้อหาสาระน่าจะได้ความแข็งความ แข็งแกร่งอายุน่าจะถึง หนึ่งพันสามร้อย ปีนะครับ เดี๋ยวลุงจงพาไปดูว่า องค์ที่ลุงจงมี หน้าตาเป็นยังไงไปดูครับ ครับเดี๋ยวลุงจงก็จะลงกล้องให้ดูเนาะ องค์นี้เป็นของลุงจงที่ลุงจงบอกว่าอายุได้ น่าจะได้นะครับ เพราะว่าลุงจงก็ไม่ใช่เซียนเนาะแต่เอาเป็นว่าความเชื่อนะ ว่าลุงจงคิดว่าของตัวเองเนี่ยน่าจะ น่าจะได้นะครับอายุเพราะว่าความแกร่งความแข็งแกร่งนี่ลุงจงทดสอบมาแล้วนะครับ มาดูความชัดเจนของเส้นเล็กๆใต้ฐานนะครับที่ถามหากันนะครับเส้นนี้นะครับ ลุงจงลงกล้องให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ ถ้าไม่ลงกล้องนี่จะมองไม่เห็นเลยนะครับถ้าไม่ลงกล้องจะมองไม่เห็นเลยเส้นเล็กๆบางๆคมๆนะครับ อ่าแล้วก็เส้นน้ำตกใต้ฐานนี่นะครับถ้าไม่ลงกล้องนี่มองไม่เห็นนะครับเส้นน้ำตก ตรงนี้นะครับ เล็กๆนี่นะครับ แต่ความชัดเจนนี่ชัดเจนมากนะครับ ถึงจะเป็นเส้นเล็กบางๆแต่ก็ความคมชัดนี่คมนะครับเป็นสันคม สวยงามนะครับ ก็สุดแท้แต่มุมมองนะครับมันก็ว่ากันไม่ได้เนาะ ใครก็ว่าใครนะครับดูหน้าตานะครับ ดูหน้าตาขององค์พระนะครับ ถ้าเรามอง บางมุมก็จะเห็นหน้าตาขององค์พระเลยนะครับ นี่นะครับ ดูส่วนเนื้อหาขององค์พระนะครับ เนื้อของ องค์พระก็จะประมาณนี้นะครับช่ำๆแบบ แกร่งๆเลยนะครับช่ำๆแกร่งๆแข็งแรงมากครับแข็งแกร่งมากเพราะว่าลุงจงทดสอบแล้ว ก็คิดว่าหาสวยกว่านี้ก็น่าจะไม่มีแล้วล่ะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ด้านหลังดูความเก่าดูความดูเนื้อนะครับเพื่อนๆนี่นะครับลุงจงลงกล้องให้ดูให้เห็นใกล้ๆนะครับดูเนื้อนะครับ แล้วก็ พินิจพิเคราะห์พิจารณาดูนะครับว่าอย่างที่ลุงจงเชื่อ เพื่อนๆจะมองว่ายังไงนะครับ นี่นะครับ ก็ลงให้เห็นกันจะๆไปเลยนะครับ ลุงจงก็กะว่าจะแกะกรอบอยู่ครับแต่ก็ไม่แกะดีกว่าครับเพราะว่าลุงจงเวลาจะใส่แล้วลุงจงใส่ไม่เป็นนะครับ ใส่ไม่ใส่ไม่สวยนะครับ ถ้าจะแกะอีกทีก็น่าจะไปเลี่ยมเลี่ยมทองเนาะ องค์นี้สวยๆอย่างนี้นะครับราคานี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับหลักแสนไม่มีครับมีแต่หลักล้านขึ้นนะครับ แต่ว่าลุงจงก็ยังไม่ขายนะครับยังไม่ขาย หลักล้านยังไม่ได้ยินนะครับ นี่นะครับดูตอนนี้ไม่ได้ไม่ได้ลงกล้องเนาะแต่ลุงจงขยาย มันก็ ผิวเผินนะครับผิวเผินมองจะไม่เห็นรายละเอียดเท่าไหร่ถ้าเราไม่ลงกล้องเนาะ นี่นะครับเส้นน้ำตกจะมองไม่เห็นเลยนะครับ แต่ถ้าลงกล้องนี่เห็นชัดเจนนะครับ องค์นี้คือ ของลุงจงนะครับที่มีนะครับที่ลุงจงบอกว่า อายุน่าจะได้นะครับส่วนองค์นี้เป็น ตลาดนัดนะครับ องค์นี้ก็ของลุงจงนะครับแต่ไม่ได้ลงกล้องเนาะ อันนี้เป็นด้านหลังนะครับดูเนื้อนะครับเพื่อนๆ ส่วนตรงนี้เป็นด้านหน้าใต้ฐานเส้นน้ำตกลุงจงลงให้เห็นชัดๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ